สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมาเจอกันอีกแล้วค่ะ Poona USA Channel แต่ว่าเป็นสาวอุบลเด้อค่ะหนีความจนมาอยู่อเมริกาค่ะมื้อนี้กับพามานั่งบรรยากาศหลังๆบ้าน มารับลมชมวิวมื้อกี้เฮ็ดสวนไปก็เลยฮ้อนฮ้อนก็เลยมาพักผ่อนก็เลยสิเอาเวลามาคุยกับพี่ๆน้องๆกันเนาะจ้ะเนาะเป็นจั่งใดเนาะทั้งเมืองไทยอยู่ดีมีแฮงกันเนาะค่ะทั้งยุโรปก็คงสิอันพากันหนาวเนาะค่ะ ส่วนอเมริกาบางรัฐก็หนาวค่ะ แต่ว่าอยู่ฟลอริดาก็ฮ้อนเริ่มฮ้อนอีกแล้วจ้า ทั้งฝั่งพุ่นเนาะทั้งฝั่งแคลิฟอร์เนียก็อันไฟไหม้เพิ่นก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อจ้าเด้อแล้วก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งเมื่อคืนนี้เครื่องบินตกอีกแล้วจ้า เครื่องบินตกที่ private jet ที่ตะเลือตนเล็กน้อยผู้หญิงค่ะพี่น้องโอ้ยเนาะคุณหมออีกสองคนแล้วก็นักบินสองคนแล้วก็ครอบครัวของน้องคนนั้นก็เสียชีวิตค่ะพี่น้องเครื่องบินตกอีกแล้วค่ะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะค่ะนอกจากเมื่อวันพุธที่แล้วคือกันกับ67ไอ้76ไอ้ก่อน passenger 67 คนเนาะกะบ่มีผู้ใดรอดสักคนก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่เสียชีวิตด้วยจ้ะเด้อคนเฮาเนาะถึงคราวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะจังใดกะดูแลสุขภาพกันด้วยจ้ะเด้อมื้อนี้สิอันเว้าถึงอันสิเป็นตัวแทนให้สาวๆที่มาแต่งงานกับสามีฝรั่งเนาะค่ะเนาะจะกะสิมาเว้าให้พี่ๆน้องๆฟัง เพราะว่ามีคำถามมาบางคำถามนะถามว่าเมียฝรั่งนี่มาอยู่เมืองนอกนี่คือได้มาเป็นเมียหรือว่ามาเป็นคนรับใช้เนาะก็เลยสิมาเป็นตัวแทนของเมียฝรั่งหลายๆ คนที่มาอยู่อเมริกาหรือว่าอยู่แถวยุโรปที่ได้ผัวฝรั่งที่ได้สามีฝรั่งนะจ้าก็เลยอยากมาเป็นตัวแทน มาเป็นแม่ใหญ่บ้าน มาเว้าให้พี่น้องๆฟังเป็นหยังคือบอกว่าไอ้คือมาเป็นคนรับใช้แท้ว่าซั่นจริงๆบ่แม่นคนรับใช้เด้อจ้าอันสาเหตุนะคะ สิมาเว้าให้ฟังเด้อค่ะ อัน การที่เฮาน่ะมาได้สามีฝรั่งแล้วก็มาจากบ้านนอกบ้านนาเนาะชีวิตยากจนน้อยมากเด้อพี่น้องสิคนได้ผัวฝรั่งสิอันร่ำรวยมาก่อนน้อยมากน้อยอีหลีค่ะ ประมาณเกือบ90กว่า99%เกือบพี่น้องเกือบนะที่เป็นคนยากจนแล้วก็มาได้สามีฝรั่งนะอีกประมาณ1%นี่อาจจะเป็นเศรษฐีเนาะหมายถึงคนไทยเฮาเด้อค่ะ ก็พอเฮามาอยู่เมืองนอกเสียสามีเนาะเฮาหนีความยากจนมาแล้วก็มาพึ่งไม่ตายเอาดาบหน้านี่เฮาก็มาเจอสามีดีเพิ่นก็ดูแลเฮาดีเลี้ยงเกียเฮาดีเฮาก็ต้องตอบแทนเพิ่นได้จ้าบ่แม่นว่าอัน มาฮอดแล้วก็สิมาเฮ็ดโตบ่ดี มันก็บ่แม่น มันบ่ถูกต้องเด้อ เพิ่นดูแลเฮาดี เพิ่นเอาใจใส่เฮาดี เพิ่นบ่เฮ็ดให้เฮาเดือดร้อน เพิ่นบ่เฮ็ดให้เฮาจิตตก เพิ่นบ่เจ้าชู้ เพิ่นเฮ็ดทุกอย่างให้เฮาน่ะ เฮาก็ต้องตอบแทนเพิ่นแม่นบ่จ้า แม่นอีหลีเด้พี่น้อง เฮาบ่ต้องรับผิดชอบอีหยัง คือเฮามาอยู่นำเพิ่นนี่ บางคนอาจจะทำงานเนาะ บางคนอาจจะบ่ทำงาน บางคนน่ะก็ต่างคนต่างไปทำงาน กลับมาก็ต้องดูแลกันจ้า เพราะว่าบางคนก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ อยู่เมืองไทยก็ต้องส่งเงินส่งทองไปเมืองไทย จุนเจือครอบครัวที่เมืองไทยด้วย แต่บางคนเพิ่นก็บ่ต้องจำเป็นต้องรับผิดชอบครอบครัวที่เมืองไทยก็มีเยอะนะคะ แต่ส่วนมากนี่จะต้องส่งเงินกลับบ้านเพื่อไปจุนเจือครอบครัวที่เมืองไทย พ่อแม่ญาติพี่น้อง บางคนอาจจะมีลูกอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ ลูกหลานจังซี้ ก็จำเป็นก็ต้องออกไปหางานทำเพื่อจะมาช่วยกันกับสามีนะคะ เพราะว่าเฮาสิไปขอเงินสามีอย่างเดียวก็บ่ได้เด้จ้า เพราะว่าเมืองนอกนี่ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายนี่แพงแพงพี่น้อง คันเฮาบ่มีข้าวกินเนี่ยก็ม่องแท่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มีนา อยู่นี่ซื้อกินเบิดซุอันทุกอย่าง สากกะเบือยันเรือรบค่ะ ค่าครองชีพก็แพง ค่าหมอก็แพง ค่าประกัน ค่า โอ้ย จิปาถะ ค่าน้ำมันก็แพง อีหยังก็แพง ค่าประกันรถ ค่าประกันชีวิต ค่าอาหาร ค่า โอ้ย สารพัด เวลาเฮาเป็นหยังมานี่ โดยเฉพาะประกันชีวิต ไอ้พวกประกัน พวกเวลาเฮาป่วยเอาหยังซี้พี่น้อง ประกันสังคมนี่มันก็แพงเด้จ้ะพี่น้อง ประกันสุขภาพจังซี้แพงเบิดทุกอย่างพี่น้อง บ่แม่นของถูกเด้อยู่เมืองนอกนี่ มันต้องช่วยกันทำมาหากินนะคะพี่น้องค่ะ สิไปว่า โอ้ย มาอยู่เมืองนอกนี่ สิมาเป็นแม่ดาม หรือว่ามาเป็นคนใช้ มันบ่แม่นเด้จ้า มันต้องซอยกันทำมาหากิน บ่ว่าเฮาอยู่ประเทศใด อยู่ประเทศไทย เฮาก็ต้องซอยกันทำมาหากินค่ะ สมมุติว่าเฮามานั่งงอมืองอเท้านี่ เฮาเบิ่งตัวเองบ่มีคุณค่าเด้จ้า แม่นบ่ เบิ่งแล้วตัวเอง โอ้ย มานั่งสะเมิมเจิมบ่เฮ็ดอีหยังนี่ มันเบิ่งตัวเองแล้วมันเสียเวลา แล้วตัวเองบ่มีคุณค่า แล้วก็เฮาสิบ่ฮู้สังคม แล้วเฮาสิบ่ฮู้โลกภายนอกว่าเขาไปถึงไส การที่บางคนเขาออกไปทำงานนี่ เขาต้องการไปเรียนรู้วัฒนธรรม ต้องการที่จะไปคบค้าสมาคมกับชาวต่างชาติ เฮาจะได้เว้าภาษา บ่แม่นมาอยู่บ้านเว้าภาษาก็บ่ได้ มาเจอกับผัวก็เว้ากับผัว ผัวบางเทื่อก็เว้ากันบ่เข้าใจเด้พี่น้อง ถ้าการที่คนเฮาออกไปทำงานนี่ มันต้องไปเจอสังคม เฮาได้ไปเรียนรู้วัฒนธรรมหลายๆ อย่าง ไปเรียนรู้ว่าการใช้ชีวิตโลกภายนอกมันเป็นจั่งใด มันสิเก่งขึ้น มันสิเก่งขึ้นเด้พี่จ้าพี่น้องจ๋า ปูนาก็เคยเจอแบบนี้ สามีบอกว่าให้อยู่บ้านนะ บ่ต้องทำงานทำการ ว่าซั่น มันอยู่บ่ได้เด้พี่น้อง เฮาเบิ่งตัวเองบ่มีคุณค่าจ้า แล้วก็เสียเวลามานั่งหายใจถิ่มซื่อๆ เวลาทุกว่า นาทีทุกมินิทนะมันมีค่าบางพี่น้อง ชีวิตคนเฮาเกิดมา มันต้องดิ้นรน มันต้องทำมาหากิน สิมานั่งงอมืองอเท้าก็บ่ได้ สิมานั่งเป็นคุณนายบ่ได้ เพราะว่าหยัง เฮาบ่ได้เกิดมาเป็นลูกเศรษฐี เฮาเกิดมาจากลูกชาวไร่ชาวนา ลำบากลำบน ชีวิตดิ้นรนต้องสู้จ้า แล้วก็พอมาได้สามีดีๆ เนี่ย พอเฮามาได้สามีดีๆ ได้คนดีๆ เนี่ย เฮาก็ต้องตอบแทนเพิ่น เฮาต้องดูแลเพิ่น เฮ็ด บางคนบอกว่า โอ้ย เมียฝรั่งเนี่ย บ่เฮ็ดอีหยัง เห็นลงคลิปก็เห็นแต่เฮ็ดแต่กับข้าวให้ผัวกิน เฮ็ดแต่เสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟกาแฟ เฮ็ดกับข้าว ว่ามันเป็นคนใช้ มันเป็นทั้งเป็นเมีย ทั้งเป็นคนใช้ ทั้งเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เพิ่นว่า เอ้า ก็แม่นตั๊วพี่น้อง คันบ่เฮ็ดจั่งซั้น เฮามาสิ เขาก็ไล่เฮาเตะเฮาออกจากบ้านซั้นตั๊ว โอ้ เขามาสิให้เฮาอยู่ในบ้านพี่น้อง สิมานั่งกินแล้วถ้วยบ่ล้าง มานอนเปิ้นเอิ่มเจิม บ่เฮ็ดหยังแต่ละมื้อนี่ สิลงแต่คลิป บ่ทำมาหากิน บ่เอาใจผัวนี่ โอ้ย ผัวก็เตะออกจากบ้านซั้นตั๊ว มันก็ต้องเอาใจเขา เพราะว่าหยัง ค่าใช้จ่ายเขาออกให้เบิด ตัวเองบ่ต้องเฮ็ดอีหยังมากมาย นอกจากทำงานบ้านแล้วเฮ็ดกับข้าวให้เขากินเท่านี้ มันก็บ่ได้หนักหนาอีหยังพี่น้อง มันบ่แม่นคนใช้เด้จ้า มันเป็นหน้าที่ของภรรยาอยู่แล้ว และอีกอย่างเขาบ่เคยแบบว่า เวลาเขาไปทำงาน สมัยเขาไปทำงานน่ะ ปูนาน่ะ อยู่บ้านเนาะ บางเทื่อปูนาเลิกงานมาก่อน เพราะว่าปูนาก็ทำงานคือกันนะ เพราะว่าอยู่บ้านบ่ได้ค่ะ เพราะว่าเสียเวลามานั่งอยู่บ้านน่ะไม่มีคุณค่านะคะ ปูนาบางเทื่อก็เลิกงานมาก่อน เลิกงานมาก่อน สามีเลิกทีหลังนี่เพิ่นก็สิโทรศัพท์มาบอกว่า เออ ตอนนี้ฉันกำลังสิเลิกงานนะ ฉันจะออกจากที่ทำงานเท่านี้เท่านี้ ไปถึงบ้านอีกประมาณครึ่งชั่วโมง หรือว่าเท่าใดที่เขาก็สิบอกไป เฮาก็สิได้เตรียมตัวเฮ็ดอาหารไว้ถ่าเพิ่น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ถ่าเพิ่น มันต้องเป็นจั่งซี้ เพราะว่าหยัง เขาเลิกงานมา เขาบ่ไปนั่งผับนั่งบาร์ เขาบ่เจ้าชู้ เขาเฮ็ดให้เฮาสบายใจ แล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็พาเฮาไปเที่ยวไปช้อปปิ้ง ชีวิตบ่มีอิหยังค่ะ ช้อปปิ้ง เฮ็ดอาหารให้ผัวกิน เขาพาไปเที่ยว สิเอาอิหยังอีก แล้วเขาบ่ไปติดผู้หญิง ชีวิตนี่ก็สุดยอดแล้วจ้า ไล่ไปหาเที่ยวผับเที่ยวบาร์เขาก็บ่ไป คันเขาสิไปเที่ยว เขาก็เอาเฮาไปนำ เวลาไปไสเขาก็เอาเมียไปนำนะ คือนี่มันก็มีความสุขไปอีกอย่าง ที่เฮาสิบ่ตอบแทนเขามันเป็นไปบ่ได้เนาะจ้าเนาะ แม่นบ่ คนเฮาอาจจะ การเว้าคนอื่นน่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาบ่เห็น เขาเห็นแต่ภายนอกว่า เออ เฮาเฮ็ดอาหารให้สามีกิน ดูแลสามีแบบว่าคือคนใช้จั่งซี้ เพิ่นก็สิมองแต่จั่งซั้น เพิ่นบ่คิดดอกว่า เออ สามีน่ะเพิ่นดูแลเฮาดีขนาดใดเนาะจ้าเนาะ ก็จั่งซั้นเนาะ เพิ่นก็อยากเว้าไปจั่งซั้นก็ซ่างเพิ่น แต่ว่า เฮาก็อยากจะเอามาแชร์ แล้วก็เอามาเป็นแม่บ้าน เป็นตัวแทนของเมียฝรั่งหลายๆ คนสิมาอธิบายให้เพิ่นฟัง ให้เพิ่นเข้าใจแหน่ ว่าการที่เมียฝรั่งหลายๆ คนที่ดูแลเอาใจผัวนะ เพราะว่าเขาดีกับเฮา เฮาต้องตอบแทนเขา ด้วยการทำอาหาร การดูแลเอาใจใส่เขา เพื่อเป็นสิ่งตอบแทน เพราะว่าความดีที่เขาให้เฮามาน่ะ มันเปรียบไม่ได้ คือได้ผัวดียิ่งกว่ารางวัลที่ 1 เด้อจ้า สิบอกให้ รางวัลที่ 1 นี่ได้แป๊บเดียวก็ใช้เบิดแล้วค่ะ แต่ว่าได้ผัวดีๆ นี่ โอ้ย เขาดูแลเฮาดี มันสุดยอด คนดีๆ นี่มันหายากนะพี่น้อง หายากอีหลีจ้า เขาเฮ็ดให้เฮาทุกอย่าง หมายถึงว่าค่าใช้จอกใช้จ่ายอยู่ในบ้าน เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังเลย มีหน้าที่อย่างเดียวคือเฮ็ดอาหารให้เขากินและเอาใจเขาแค่นั้นเอง มันบ่แม่นเรื่องอีหนักหนาอีหยัง มื้อๆ นี่บ่ต้องเฮ็ดอีหยังเลย ก็งอกแงกๆ เนี่ย นั่งย่างนำชมฮั้วชมสวน มางอกมาแงก ถึงเวลาก็อาหารการกินเบิดก็พากันไปช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งแล้วก็มาเฮ็ดอาหารให้กันกินจั่งซี้พี่น้อง มันมีความสุขจ้า สมัยก่อนนี่มักไปกินข้าวนอกบ้าน สมัยยังเป็นสาว เพราะว่ามักแต่งโต มักสะโอดสะโอง อยากไปเจอสังคม ไปแต่งตัวงามๆ ออกไปกินข้าวนอกบ้าน แต่เวลาพอไปกินดูๆ แล้วมันเกิดอาการเบื่อหน่าย เพราะว่าหยัง เวลาเฮาไปกินแล้วอาหารมันก็บ่ถูกใจ สั่งอาหารไปมันบ่ตรงปก รสชาติมันบ่ได้ บางเทื่อเฮาสั่งเฟรนช์ฟรายไปนี่ เฟรนช์ฟรายที่ได้มาว่าแม่น 3 มื้อแล้ว โกนโกกโบกข้างใน บางเทื่อเฮาสั่งสเต็กไป เฮาอยากได้ว่ามีเดียมแรจั่งซี้ ก็คุกจนก็เฮ็ดจนสุก หรือว่าเฮาสั่งปลาแซลมอนบอกว่าอย่าคุกสุกหลายเด้อ ก็คุกจนว่ามันกินก็จนแค้นพี่น้อง แบบไปหลายๆ ครั้งแล้วมันเกิดแบบว่ามันบ่ตรงปกอาหารนี่ มันหงุดหงิด สั่งไปแล้วมันบ่ได้ใจ เฮาก็เลยมานั่งกินข้าวอยู่บ้านเฮาแซ่บกว่า เฮ็ดสเต็กก็แซ่บกว่า ซื้อปลาแซลมอนมาเฮ็ดกินเองก็แซ่บกว่า เฮ็ดอิหยังก็แซ่บกว่า มันก็เลยแบบละอีประหยัดพร้อม แล้วก็มันมีความสุข เฮาอยู่กับสามี เฮาดูแลเขา เอาใจใส่เขา นี่คือชีวิตในการตอบแทนความดีของเขาที่เขาดูแลเราทุกสิ่งทุกอย่าง เขาบ่ให้เฮาเดือดร้อน และอีกอย่างเขาบ่เจ้าชู้ เขาไปไหนมาไหนเขาก็บอกเรา เขาไปทำอะไรเขาก็ซื่อสัตย์ เขาไม่ได้แบบว่ามาไปมีเมียนงเมียน้อยเฮ็ดให้เฮาปวดหัว ชีวิตมันบ่มีเรื่องกลุ้ม มันบ่มีเรื่องอิหยังให้สมองมารกสมอง มันมีความสุข นี่ก็คือแบบสุดยอดของชีวิตคนบ้านนอกที่มาได้ผัวฝรั่งกันหลายๆ คนที่ปูนาเห็นหลายๆ คนเมียฝรั่งแล้วก็ที่แบบว่าได้ผัวดีๆ แล้วก็ดูแลผัว ปูนาบางครั้งปูนาดูคลิปของเขาเจ้าไป ปูนาก็ยิ้มนำเขาเจ้าไป พี่น้องมีความสุขดีใจกับเพิ่นที่ได้ผัวดีๆ บางคนเพิ่นได้ผัวรวยๆ ก็ดีใจนำเพิ่น วาสนาเพิ่นเนาะ คนเฮาน่ะวาสนาบ่คือกันเด้จ้า ขนาดมือห้านิ้วก็ยังบ่ท่อกัน ลูกห้าคนก็ยังนิสัยบ่คือกัน ฉะนั้นคนเรานะอย่าไปแข่งหยังกับแข่งกัน แข่งหยังก็แข่งได้ แต่อย่าไปแข่งบุญวาสนา เพราะว่าการคนเฮาจะมีบุญวาสนานี่ ชาติที่แล้วเฮ็ดบุญมาบ่คือกันเนาะ ปีชาตินี้ผู้ใดอยากวาสนาดีต้องเกิดมาชาติหน้าสิได้มีบุญวาสนา คือเพิ่นต้องเฮ็ดบุญเฮ็ดความดีไว้เยอะๆ นะจ๊ะ นี่ก็เอามาเว้าให้สู่กันฟังนะคะ สาเหตุที่เมียฝรั่งในต่างแดนน่ะเป็นหยังคือดูแลผัวหาข้าวให้ผัวกินคือคนใช้ มันบ่แม่นเด้จ้า เพราะการตอบแทนความดีของเขา เราเป็นภรรยา เราก็ต้องทำอาหารให้เขากิน ดูแลเขาเป็นอย่างดี เพราะเราไม่ได้ทำงาน เขาดูแลเราดีทุกอย่าง อยากได้อะไรเขาก็ให้ รถเขาก็ซื้อให้ขับ บ้านเขาก็มีให้อยู่ อยากได้อีหยังเขาก็พาไปช้อปปิ้ง อาหารการกินบ่ อาหารไทยเขาก็พาไปซื้อ อยากได้หยังก็หยิบเอา หยิบเอา เขาเข็นรถตาม โอ้ย พี่น้อง มันมีความสุขกะด้อ เป็นเมียฝรั่ง มันบ่ได้ลำบากอย่างที่คิดค่ะ ไม่ได้ลำบากนะคะ ไม่ได้เป็นคนใช้เด้อจ้า มันสบายค่ะ เบิ่งแหน่เป็นหยัง โอ้ย ข่อยสบาย มื้อๆ นี่ข่อยก็อยู่บ้าน นอนเดิกตื่นสาย อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด อยากกินหยังก็กิน เพราะว่าหยัง อยู่บ้านเฮามันมีทุกอย่าง แล้วก็อยากกินผัก เฮาก็ปลูกผักกิน อยากกินผลไม้หยัง เฮาก็ปลูกกิน กินทุกอย่างที่ชอบปลูก ปลูกทุกอย่างที่ชอบกินค่ะ มันมีความสุขนะคะ บั้นปลายของชีวิตคือการดูแลซึ่งกันและกัน ผัวเมียกันนะคะ หาคนดีๆ ยากพี่น้อง ผัวน่ะมันหายาก คนดีๆ หายากอีหลีพี่น้อง สมัยซุมื้อนี่ ถ้ามีคนดีอยู่แล้ว เฮาต้องดูแลเขา ดูแลรักษาเขา แล้วก็เอาใจใส่เขาให้ดีที่สุดนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ก็มาเว้าเป็นเมียฝรั่ง มันไม่ใช่ว่าเป็นคนใช้นะคะ เราทำตามหน้าที่ค่ะ กะเอามาเว้าให้ฟังเด้อจ้ะเด้อ เข้าใจตามนั้นนะจ๊ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี กิจการงาน ขอให้ประสบผลสำเร็จ แล้วก็สุขกายสบายใจ ร่ำรวย ร่ำรวยกันทั่วหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย